นี่แหละคือกลิ่นที่ถูกต้อง
ใช่ คือไปแต่งหน้ากับเพื่อนเหมือนกันทุกคนชอบแบบเชี่ยอะไรไม่อะอะไรไม่อะไรไม่อะไรไม่แล้วแบบอ๋อขนตาแล้วก็ผ่านไปประมาณสักแบบ10 นาทีฉันจุดบ้างว่าอะไรไม่อะไรไม่อะไรไม่อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะ
มันจะวนกันไปเรื่อย
วนลูปแบบนี้ตลอดทุกครั้งที่แต่งหน้ากับเพื่อนนะคะ
ๆจริง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมหน้าพวกเราแบบว่าเต็มขนาดนี้ แต่มันขาดอะไร
มันขาดสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกหนาว
ใช่ มันคือสิ่งที่แบบเป็นมงกุฎของใบหน้าฉัน มันไม่ใช่คิ้ว
ถูก
แต่มันคือ
ขนตา
ขนตานั่นเองค่ะ สืบเนื่องมาจากว่ามีคนชอบถามทำขนตายังไงให้มันจึ้งสะพรึงอยู่ตลอดเวลา มันต้องแทงคิ้วตลอดไม่ว่าจะแบบเป็นขนตาจริงหรือขนตาปลอม จับช่อขนตายังไงให้แบบมันดูเนียนแล้วก็ดูแบบธรรมชาติ
เหมือนขนตาจริง
วันนี้เราจะมาแนะนำขนตาที่ชีวิตประจำวันปกติเราใช้กัน
ทั้งออกงานไปเต้นถ่ายรูปปกติเนี่ย
ต้องบอกก่อนเลยว่าเราสองคนอะแต่งหน้าแล้วก็แต่งตาขนตาไม่ค่อยเหมือนกัน
ใช
เพราะฉะนั้นเราจะมีทริคในการทำขนตาในหลาย
่
ๆ แบบให้ทุกคนดูรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่เราใช้แล้วก็สไตล์ขนตาที่เราใช้ด้วยเพราะจริง ๆ แล้วขนตามันแบ่งออกมาเป็นแบบเยอะมากตามทั่วท้องตลาดแล้วก็เราจะไม่ได้แนะนำแค่สไตล์ขนตาแต่ในราคาที่แบบว่าประหยัดไปถึงราคาที่ไม่ประหยัดด้วยนะคะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ
ใช่ แล้วแต่การเลือกใช้ของเรา
ใช่โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ชื่อของเธอก่อน
ของฉันวันนี้จะเลือกใช้เป็นขนตาสองชั้น จะมีตัวนี้เป็นขนตาแบบบางก่อน เพื่อสร้างว่าอันนี้คือขนตาจริง
เป็นแบบสร้างว่านี่คือขนตาธรรมชาติของเรา
ใช่ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นแบบหางนางเงือกแบบนี้ มันจะมีความแบบให้ texture ที่ยาวแล้วก็เข้มขึ้นมา ทำให้ตาดูโตขึ้นแล้วก็เห็นชัดขึ้นเพราะว่า
นี่คือขนตานางเงือกนะคะนางเงือกอ่
ใช
ยู่ใต้น้ำของขนตาแบบนี้นะคะ
ถูกนางเงือกตัวจริงนั่งอยู่ตรงนี้
แล้วมีแบบไหนอีกไหมที่แบบปกติชอบใช้
จบเลย
ต้องแต่งหน้าออกงานยังไงถึงจะใช้ขนตาแบบนี้อะไรเงี้ย
จริงๆสองตัวเนี้ย เวลาออกงานหรือว่าไปเต้นอะไรเงี้ย จะสลับกันใช้หลายๆแบบ ตัวนี้คืออยากให้ตาโต เน้นตาโตอะไรเงี้ย แบบจึ้ง
เพราะว่าแบบตาเล็กก็ต้องใช้
คือสองอันนี้เลย
feel นี้ป่ะ
ใช่
แล้วไอ้กล่องเนี่ย
กล่องนี้เป็นสายฝอ อันนี้จะมีความหนา มีความสะพรึงกว่า จับช่อมาแล้ว แล้วก็แบบติดได้เลย
อยากรู้ว่าแบบความแตกต่างระหว่างการจับช่อกับการไม่จับช่อมันแตกต่างกันยังไง
ไม่จับช่อจะให้ความ natural มากกว่า สามารถแต่งตัวแบบ feel ปกติได้เหมือนแบบ อุ้ยตื่นมาขนตาแบบนี้ แต่ถ้าจับช่อเนี่ย ความรู้สึก glam ขึ้น ออกงาน ถ่ายรูปอะไรเงี้ย
แสำหรับฉันคือที่รู้มาจากช่างแต่งหน้าใช่ไหมแล้วบอกว่าแบบเขาติดเป็นแผงแบบงานเต้นงานแสดงงานอะไรเงี้ยติดเป็นแผงได้ถ้าเป็นงานที่ถ่าย
อืม
MV อะไรที่จะ close up เห็นตาเน้นติดเป็นช่อกันเพราะว่าแบบเวลาหลับตาหรือแบบกระพริบตามันจะดูเป็นธรรมชาติ
อืม จริงติดช่อมันให้ความละเอียดมากกว่าใช่ไหม
อ่ะ ใช่ส่วนสำหรับฉันฉันจะใช้แบบ feel ไอดอลเลยปกติจะไม่ติดขนตาในวันที่เราแต่งหน้าแบบ natural ถ่ายงานแบบคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าเกิดเป็นงานแบบที่ไปงานอีเวนต์ไปงานนู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะติดเป็นขนตาแบบเป็นแผงๆซึ่งอันนี้ตัดช่อมาแล้วเรียบร้อยนะคะเราแนะนำจากแบบที่แพงที่สุดเราก็ลงไปแบบราคาแบบย่อมเยาแล้วกันซึ่งน้องคนนี้อยู่ราคาประมาณกล่องละ
อืม
250-280 บาทเพราะว่ามัน import จากเกาหลีมันก็เลยแพงด้วยความที่คุณภาพน้องมันจะดีตรงที่น้องก้านสีดำแล้วเราไม่ต้องแบบมานั่งหาอะไรมา paint ให้มันเป็นก้านสีดำเพื่อให้มันดูแบบเนียนที่
อืม
texture ขนตามันจะเหมือนแบบขนตาเราอ่ะมันจะ
อืมอืม
แข็งๆนิดนึงมันจะไม่ได้แบบว่าอ่อนไปเลยจับช่อง่ายมากไม่เหนื่อยไม่เสียแรงมันแบบเห็นชัดมันแบบจึ้งแต่ว่าแบบมันจะเป็น feel แบบขนตาน้องวันยองแล้วก็ฉัน
อืม
keep concept ที่ว่าขนตาต้องยาวปักคิ้วเท่านั้นอันนี้จะเป็นเบอร์ 11.5 มั้งเพราะว่าปกติเราจะชอบใช้ขนตาที่ยาวเท่านั้นก้อนต่อไปอันนี้จะเป็นอันที่แบบช่างแต่งหน้าชอบใช้ให้อะไรเงี้ยก็คือมันจะมีความแบบช่อละเอียดเยอะๆๆๆๆเวลาเราไปตัดแบ่งช่อมันก็จะแต่งง่ายขึ้นแล้วก็มันจะทำให้ขนตามันชัดดูแบบเรียงเส้นเป็นคนขนตาเยอะแบบกระพริบตาทีแล้วแบบ
อืม หนาวเลย
หนาวมาก อันต่อไปจะเป็นแบบย่อมเยาวมากๆรู้สึกว่าอันเนี้ยอันนึงประมาณ
ใช่แบบทั้งแผงเลย
ร้อยนิดๆทั้งแผงก็หารไปแล้วก็เหลืออะไร20กว่าบาทนะคะก็เหมือนซื้อขนมถุงนึงกินวันนี้ก็ติดขนตาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็กินขนตาแทน
ใช่กินขนตาแทนซึ่งความพิเศษคือน้องคนนี้มันจะมีความยาวแบบยาวจึ้งแล้วก็จับช่อมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันแต่ว่าน้องจะมีความบางแล้วก็ก้านมันจะแบบใสที่ไม่ชอบคือก้านใสเพราะว่าต้องมานั่งเอาอายไลเนอร์อย่างเนี้ยเราก็แบบก่อนออกงานเราก็จะเอาอายไลเนอร์ทาทับไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณนี้ส่วนมากก็
แบบทาไว้ อืม
ทรงขนตาคือเหมือนเดิมแค่อยู่กับว่าราคาแล้วก็งานที่จะใช้ มาเรามาเริ่มขั้นตอนกันดีกว่าค่ะ
ได้เลย
ซึ่งวันนี้เราเตรียมมาแล้วก็คือเราตัดมาแล้วเรียบร้อยเราจะไม่เสียเวลาในการตัด
เลิศมากฝั่งนี้จะเวลาติดอ่ะจะติดทับกันสองตัวเพราะว่าจะได้ให้ texture ที่ตามดูโตขึ้นแล้วก็ขนตาเห็นชัดมากขึ้นแต่ว่าวันนี้จะติดเป็นแผงส่วนตัวจริงๆอ่ะก็เคยตัดแบ่งเวลาแบบไปออกงานอะไรอย่างนี้เหมือนกันเวลาแบบถ่ายรูปหรือว่าเวลาไปเต้นอะไรเงี้ยก็จะติดแบบที่ตัดมาแบบนั้นอาจจะดีกว่า
คือแบ่งช่อแล้วถ้ามันหลุดเราก็ดึงออกไปอันนึงก็มันยังแบบ
ใช่
ยังโอเคอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะเริ่มจากการที่เดี๋ยวเราจะมาดัดขนตาก่อนแล้วก็ เราจะต้องใช้ยืม
ไฟแช็ก
ไฟแช็กได้ไหม
โอเค
เราจะทำกัน
จุดไกลๆจุดไกลๆ
ให้มันแบบอุ่นๆอย่าให้มันร้อนนะทุกคน
ไม่ต้องเอาร้อนนะ
ให้มันอุ่นๆพอแล้วก็ดัดไปที่ขนตาเรานะคะ ขออนุญาตย้ายไปนี้ วิธีการที่ถูกต้องที่สำหรับเรา คือดัดให้ชิดโคนที่สุดนะคะ แล้วก็ยกหักขึ้นไป
จริงๆฉันแบบมีปัญหาเป็นคนขนตาตกนะ
แล้วแก้ยังไงอ่ะ
ก็คือต้องใช้ไฟแช็กเนี่ยแหละลนคือต้องดัดประมาณแบบ2-3 ครั้งอย่างต่ำอะแบบดัดปั๊บแล้วมันก็จะมีจังหวะร่วงแล้วก็ต้องดัดขึ้นอีก อย่างเงี้ยซึ่งลำบากมาก
เอ้ยลืมแนะนำที่ดัดขนตาก็คือปกติใช้2อันก็คือบอกต่อกับชิเชโดแต่ก่อนใช้บอกต่อตลอดเพราะรู้สึกว่ามันดัดขึ้นอะไรอย่างงี้แต่ว่าไปญี่ปุ่นมาแล้วอันนี้มันโค้งรับกับตาจริงๆแล้วอ่ะไม่อยากแนะนำที่ดัดขนตาเท่าไหร่เพราะว่าที่ดัดขนตามันต้องลองด้วยตัวเองให้มันเข้ากับตา
ใช่เข้ากับรูปตา
น่าจะเป็นสิ่งที่เราซื้อเยอะสุดแล้วไม่ได้ใช้เยอะสุดเพราะว่ามันไม่รู้ว่าแบบอันไหนมันเข้ากับตาเราจริงๆอะไรเงี้ยจนกว่าจะเจอซึ่งก็เจอ2อันนี้นะคะที่เข้ากับตาที่สุดคือบอกต่อกับชิเชโด
ใช่ จริงบางทีแบบซื้อมาแบบตามคนอื่นเลยเพื่อนบอกอุ้ยดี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 พอเราใช้อ่ะบางทีเราดัดไม่ขึ้นเว้ยเพราะว่าแบบรูปตาเราไม่เหมือนรูปตาเพื่อน
แต่จริงๆแล้ว ใช่มัน ใช่แล้วก็นี่นะคะกาวที่จะใช้คือฉันใช้กาวสีดำเพราะว่าแต่ก่อนใช้สีขาวแล้วมันแบบมันเห็นเวลาแบบหลับตาหรือลืมตามันเห็นซึ่งอันนี้ได้มาฟรี
สีขาวๆเลิศ
แต่ว่ามันติดหนึบแล้วก็ติดดีแต่ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นใช้เป็นสีดำแทนเพราะซื้อจากญี่ปุ่นไปเจอมาแต่เนื้อน้องจะมีความแบบเหลวๆนิดนึงทุกคนซึ่งมันแห้งเร็วข้อเสียคือมันแห้งเร็วจริงๆมันสีน้ำเงินปะ
เป็นแบบออกกลมๆว่าไม่ได้ดำวันนี้ใช้เป็นกาวติดขนตาของบอกต่อนะคะ
ใช่แต่จะเริ่มติดละ
จริงๆอ่ะใช้ของ Coslook อยู่ แต่ว่าสภาพน้องค่อนข้างที่จะน่าเกลียดน่ากลัวเกินไป พอใช้บ่อยจริง
ก็เลย
ก็เลยเอาอันนี้ออกมา อันนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกัน แต่ว่าจะเก็บไว้ใช้ที่บ้าน เก็บไว้เป็นอันฉุกเฉินนะบางทีแบบอุ้ยอันนั้นหายอ่ะอันนี้หยิบมา แล้ววันนี้แบบเรามาแต่งหน้าเราอยากให้มันดูดีนิดนึงเราก็เลยเอาตัวนี้มา ตัวนี้ก็ใช้ดีนะคะ
แต่อยากแนะนำแบบคนเพิ่งฝึกติดขนตาอะไรเงี้ยอยากให้เริ่มฝึกจากการติดสีขาว
ใช
เพราะสี่ดำมันจะมีความเลอะเทอะกว่า
มันจะยากกว่า
ถ้าเกิดแบบว่าเราทำผิดพลาดนิดๆหน่อยๆคือมันแก้ไม่ค่อยได้เพราะว่าแบบมันก็จะเลอะหนังตาเราอะไรเงี้ยทั้งวันเราจะต้องทนกับการแบบหนังตาดำซึ่งปกติเวลาแบบตัดช่อขนตาฉันจะตัดประมาณ3ช่อแล้วตัด2ช่อแล้วตัด3ช่อแล้วตัด2ช่อแล้วตัดแบบนี้เพราะว่า
อืม
มันเป็นความถี่ที่รู้สึกว่าเวลาหลับตากับพริบตามันยังแบบมันไม่เคืองตาด้วย
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ชอบติดแบบแพงเพราะว่ามันเคืองตา
ใช่แบบแผงมันจะมีความหนักตากว่า
ใช่ไหม เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเบลนไปกับตากว่าเห็นไหมทุกคนอย่างแบบเนี้ยก็ แบบ3ช่อ
แบบแผงจะมีความแบบจัดการยากกว่าอะไรเงี้ยมันจะเบี้ยวง่ายอ่ะ
ใช่คนที่ติดแผงเนียนๆคือคนที่เก่งนะต้องชื่นชมเลยจริงๆเพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบจะไม่มีวันลืม มันทรมานมากเลยนะแบบไปออกงานแล้วแบบขนตาเพเยอะอะ
มันแบบมันจะไม่ self เลยอะทั้งวันนั้นอะแต่เราก็มี
มันไม่เซล
trick นะเวลาติดขนตาแผงอะเวลาเราแบบว่าทากาวแล้วใช่ไหมเราต้องรอให้มันสักประมาณแบบ3-5 วิก่อนให้กาวมันแบบแห้งประมาณนึงใช่อย่าเพิ่งรีบจิ้มนะคะเดี๋ยวมันจะเหลวแล้วขนตามันจะไม่ติดเว้ย
ใช่ให้กาวมันเซ็ตตัวนิดนึงปะ แต่ของฉันคือ
ต้องแบบว่าพัดๆนิดนึง
ถ้าใช้อันสีขาวอ่ะก็จะทำแบบนั้นแต่พอใช้สีดำแล้วก็รู้สึกว่าไม่ทำ ก็รู้สึกว่าไม่ทำก็ได้
วิธีการติดเราจะติดที่กลางตาตรงนี้ปักลงไป ปึ๊บ กลางตา แล้วเราก็จับ
ต้องเริ่มจากกลางก่อนเหรอ
ใช่เริ่มกลางก่อนแล้วก็ค่อยจับหัว ดัน ลงไป <laughs> คนละหัว แล้วก็จับปลายปลายแปะไปปึ้ง เรียบร้อย จะมีความง่ายขึ้นถ้าแบบแปะไปตรงกลางอะไรเงี้ย
อ่ะนี่ฉันติดเสร็จแล้ว ข้างหนึ่งนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้มันจะแบบมีความแบบธรรมชาติแ
จึง แต่แทงคิ้ว
ต่แทงคิ้วเห็นป่ะทุกคน
คือถูกต้องแบบนี้
คือแบบเนี้ยคือเราแบบเวลาเรากระพริบตาลืมตาเราจะรู้เลยว่าแบบมันกำลังแทงคิ้วเราอยู่ฉะนั้นเราไม่สามารถปัดเจลใส่คิ้วได้เพราะว่ามันจะไปติดกับคิ้วเคยนะ
<laughs> จริงเหรอ
แบบช่างแต่งหน้าแต่งให้อะไรเงี้ยแล้วขนตามันแบบไอ้นี่เกินอะไรเงี้ย
มันจึงเกิน
แล้วก็มันก็แบบติดกันอยู่เงี้ยแล้วก็แบบอ๋อลืมตาลงมาไม่ได้
ฉันเป็นนะแบบขนตาล่างคือฉันตาเล็กใช่ปะเราปัดขนตาล่างกับขนตาบนมันชอบมาติดกันอะแล้วบางทีลืมตาแล้วแบบอ๋อ ลืมไม่ได้ เจ็บขนตาร่วงค่ะ
นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยให้มันแบบเซ็ตตัวอีกแพ็คนึง
แพท
พักหนึ่งนะคะ
พาร์ทหนึ่ง
แล้วก็จะใช้น้องคนนี้ต่อน้องคนนี้คือ No Retouch Lash Correcting Mascara นะคะของมิชานะคะซึ่งซื้อตามช่างแต่งหน้าอีกแล้วเห็นเขาใช้คือไม่ได้ถามเขาแต่เห็นเขาใช้แล้วเราก็ไปเจอที่เกาหลีเราก็เลยซื้อมามันคือมาสคาร่าใสซึ่งแต่ก่อนฉันใช้ของ
ก็คือดี ต่ำ
Canmake
อืมอืม
มาสคาร่าใสแต่รู้สึกว่าเนื้อมันหนาไปนิดนึงตัวนี้มันจะเป็น feel แบบเนื้อ feel เซรั่มแบบปัดๆอย่างนี้ได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งมันจะช่วยจับช่อขนตาเรา
อืม ให้แบบชัดมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ก็คือตั้งแบบนี้แล้วก็แบบค่อยๆ
อ่า
จับช่อไปเรื่อยๆ นะ คือจริงๆอันนี้มันจับช่อมาให้เราอยู่แล้วอะมันก็คือแบบ
เราทำให้แบบมันเข้ากันมากขึ้นนี้ใช่ไหม
ฟินแต่แบบ ใช่แต่เราก็คือดันให้ขนตาเราขึ้นมาด้วย
ถูกนี่ล่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ขนตาหางนางเงือกนะคะ แปะทับไปชั้นบนของขนตาที่เราแปะไป บอกเลยขั้นตอนนี้จึง
จริงเหรอ
ลืมตามาปั๊บมีขนตาเลย ขนตายาวถึงคิ้ว
อ่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้อันนี้ อันนี้คือขั้นตอนแบบเบสแรกนะคะ ก็คือพยายามดึงตัวเนื้อมันมา แล้วก็จับช่อด้วยมาสคาร่าใส เหตุผลที่ทำกับมาสคาร่าใส เพราะว่า ขนตาเราถ้ามองข้างๆอ่ะ ถ้าเราใช้มาสคาร่าสีดำเป็นตัวจับช่อมันจะเป็นก้อน แต่ถ้าเราใช้ตัวมาสคาร่าใสเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นก้อนนะคะ มันจะธรรมชาติแล้วก็เนียนมากขึ้น เพราะว่าสมมติว่าเราไปยืนข้างๆคนที่เราชอบอะทุกคนเข้าใจ feel ปะแล้วคนที่เราชอบอะมองเราจากข้างๆอะเขาจะดูขนตาเราแล้วมันถ้ามันเป็นก้อนขึ้นมามันคือแบบอ่อมอะมันก็เลยต้องคอยทำให้ขนตาเราดูไม่เป็นก้อนที่สุดนะคะ
เขาจะงง นี่ได้แล้วหนึ่งข้างอุ้ยแบบ Barbie doll มากอะไรเงี้ยกระพริบตาแล้วหนาวเลยอะ
ชอบโดนแซวว่าแบบอย่ากระพริบตานะคะ
ทุกคนที่ติดขนตาปลอมโดนหมด
จริงคือฉันน่าเป็นคนที่เก็บรายละเอียดกับขนตามากที่สุดแล้ว
เชื่อ
เพราะว่าแบบ ก็คือแต่งหน้าเราจะตั้งเวลาไว้เลยว่า 30 นาที แต่งหน้าอีก 30 นาทีทำขนตา อ่ะ เป็นแบบใสเรียบร้อยแล้วมันก็จะจับช่อแบบมองข้างๆก็ไม่รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ขนตาหนาจังเลยแบบขนตาเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ย
เลิศ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้น้องคนนี้ กับไฟแช็ก น้องคนนี้คือก้านไม้ของฟิลมิวนะคะ หรือมันชื่อฟิมิลี่ ฟิลมิลี่ ฟิล
ไม่รู้
นั่นแหละฟิลมิวเป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ
แต่เป็นแบรนด์เกาหลีใช่ไหม
โอเค
เดี๋ยวจะเปลี่ยนอัน
แล้วเราก็จะทำการ ลิฟต์ขนตาขึ้นมานะคะ
นี่แหละคือกลิ่นที่ถูกต้อง
ใช่ คือไปแต่งหน้ากับเพื่อนเหมือนกัน ทุกคนชอบแบบ เชี่ย อะไรไหมอ่ะ สมมติว่าแบบเธอทำขนตาอยู่อะไรเงี้ยแล้วไม่ได้กลิ่นไหม้แล้วแบบเพื่อนก็จะพูดแบบอะไรไหม้อะไรไหม้อะไรไหม้แล้วแบบอ๋อขนตา
อ่า
แล้วก็ผ่านไปประมาณสักแบบ10 นาที ฉันจุดบ้าง ว่าอะไรไหม้อะไรไหม้อะไรไหม้อะไรเงี้ย คือมันจะเป็น
มันจะวนกันไปเรื่อยๆ
มันจะวนลูปแบบนี้ตลอดทุกครั้งที่แต่งหน้ากับเพื่อนนะคะ
จริง แล้วห้องแต่งหน้าแบบแต่ก่อนตอน theater อ่ะ
เออ
ก็คือทุกคนเผา เผาแล้วเผาอีกเผาไปเผามา
ใช่ คือผู้หญิง 90% พกไฟแช็กเพราะว่าดัดขนตา
ทำขนตาจ้ะ นี่ได้ทั้งสองข้างแล้วนะคะ ของเราไม่เสร็จแค่นี้
นี่เริ่มเซ็ตตัวแล้ว
เพราะเราจะใช้อายไลเนอร์เนี่ย วาดลงไปใน gap ที่มันเหลืออยู่ให้มันเนียนมากขึ้น
อ่ะอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเราจะใช้มาสคาร่านะคะก็จะใช้เป็นน้อง Canmake นะคะ ปกติถ้าเกิดแต่งหน้าธรรมดาหมายถึงแบบไม่ได้ติดขนตา
อืม
จะใช้ Canmake จับช่อตลอดเพราะว่ามันดุ้งแล้วก็มันแบบมันหนาแล้วมันทำให้แบบเห็นชัดว่าแบบเราติดขนตาอยู่นะคะ กับอีกตัวหนึ่งที่ใช้คือ Mood นะคะ ที่ใช้ Mood เพราะว่ามันบางแล้วก็มันเรียงตัวสวยนะคะ นี่นะคะ ปัดเพื่อให้สีมันชัดขึ้นนะทุกคน มันจะเห็นชัดขึ้นแล้วก็เป็นแบบนี้ ได้แบบนี้แล้ว เราก็จะทำการลน ตัวหนีบเรานะคะ
คือที่เงียบๆไม่ใช่อะไรใช้สมาธิอยู่
ใช่ อ่ะเราก็ทำการหนีบน้องนะคะ จับเป็นช่อเหมือนเดิม วนลูปอยู่แค่นี้เลยทุกคน แต่รู้สึกว่าทุกอย่างอ่ะมันคือการฝึกฝนเนาะ
เออแต่งหน้าเหมือนกันแบบกว่าจะแต่งสวยได้แบบถึงทุกวันเนี้ยคือแบบต้องลองผิดลองถูกเยอะมาก
เราผ่านยุคมืดมาเยอะมากๆทุกคน
แม้คลิปนี้อาจจะเป็นยุคมืดของเราในอนาคต
จริง
<laughs> อะไรก็คาดเดาไม่ได้นะคะ นี่นะคะได้แล้วข้างหนึ่งตาหวานเลยอะแบบ
ใกล้แล้วฉันใกล้ได้ข้างหนึ่งแล้วเหมือนกัน นี่นะคะ
จริงๆของฉันอะ บางวันอาจจะใช้เป็นมาสคาร่าด้วยแต่ว่าแบบอันนี้มันแบบ
มันดุ้งแล้วใช่ไหม
มันจึ้งใจแล้วอะ เราก็จะปัดแค่ขนตาล่างให้มันแบบเห็นชัดขึ้นนิดนึง
โอเค นี่คือขนตาน้องฮูปนะคะ จริงๆแล้วอ่ะมันจะหนากว่านี้เพราะว่าฉันจะใช้ตัวแคนเมกอะทำให้หนาแต่ว่าถ้าพอมันหนาแล้วอ่ะมันจะมองข้างๆแล้วมันจะดูเป็นก้อน
อ่า
แต่ถ้าวันไหนที่แบบเรารู้อะว่าเราต้องเต้นขึ้นคอนเสิร์ตแล้วแบบ
อืม
คนอยู่ไกลมากๆแบบคนอยู่ตรงนู้นเลยอะแล้วแบบกว่าคนจะเห็นถึงขนตาเราอะ มันก็หายไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวลองทาทับให้ดูเปรียบเทียบว่าแบบว่าแบบชัดกับไม่ชัดเป็นยังไงนะคะ
ปัดขนตาล่าง
ฉันเป็นคนที่อีกอันนึงคือเรื่องเกี่ยวกับฮูปนะคะที่แบบว่าช่างแต่งหน้าประจำต้องรู้แล้วก็ใครแต่งหน้าให้ฮูปต้องรู้ว่าฮูปไม่สามารถปัดขนตาล่างได้ เลยเพราะว่าถ้าปัดขนตาล่างแล้วน่าจะแปลกทันทีค่ะ หรือแบบเขียนขอบตาล่างอ่ะก็ทำไม่ได้เลย เพราะน่าจะแปลกมากน่าจะแบบ
เพราะจะดูดุขึ้นใช่ไหมดูคน
น่าจะ ตามันจะแบบตะโกนออกมาเพราะด้วยความที่เราเป็นคนตาโปนอยู่แล้วอะไรเงี้ย ไม่ได้เลยแบบเป็นข้อต้องห้ามแต่ว่าพี่ช่างแต่งหน้าก็คือจะคอยพูดตลอดนะว่าแบบ ลองดูไหม ไม่เสียหายนะ
บาร์บี้บาใจมาก เดี๋ยวเราจะปัด ที่ปัดคิ้วนะคะแบบใสด้วย
อ๋อเธอเอาที่ปัดคิ้วมาปัด
ใช่
ว่ามันอยู่กว่าปะ
ใช่มันจะแบบแข็งกว่ามันจะแข็งตัวกว่า แต่ว่าต้องระวังเพราะบางทีปัดไปแล้วแบบ มันเป็นก้อนอะมันพอมันแข็งง่ายแล้วแบบมันเป็นก้อนง่ายอะ
เดี๋ยวเราจะมาติดข้างนี้ให้เหมือนกับข้างนี้ก่อนนะคะข้างนี้ให้เหมือนกับข้างนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้คือพลิกเสร็จแล้ว
ใช่เราเสร็จแล้ว เป็นประมาณนี้ทุกคน
เร็วนะ ถือว่าเร็วมาก
ใช่เร็วมากเร็วจริง ติดขนตาแผงอะจะมีความเร็ว แต่ ระหว่างวันอะ ดูแลตัวเองดีๆด้วย <laughs> เพราะว่าขนตามีโอกาสหลุดสูงมาก
ห้ามโดนลมปะ
ใช่ ไม่แต่ติดสองชั้นมันไม่หลุดง่ายแต่ถ้าติดชั้นเดียวอะเออเหมือนพอสองชั้นมันจะมีความแบบทับกันแล้วมันจะแบบว่ามีความหนาขึ้นอะทำให้มันติดแบบแน่นขึ้นอะ
จริงเหรอ มันมาช่วยกันปะ นี่นะคะคือขนตาของพวกเราทั้งสองคน ขอเติม นี้หนึ่งที เพื่อให้มันดู พลิกลุกมากขึ้น นะ โอเค พลิกลุกมากเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะกับ total finish look ของเราในวันนี้นะคะ กับทริคขนตาแบบไอดอล
ใช่
อุ้ยแต่มันจับช่อมากของเธออะ
ใช่มันแบบ
มันจับช่อแบบชัดอะ มันชัดอะ
นางเงือกมาเป็นไอดอลเท่านั้น
มัน นี่นะคะ
ส่วนอันนี้
อันนี้คือวอน
บอลห
ขนตาแทงคิวที
ู
โอเคก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังแล้วก็ขอให้ทริคที่พวกเราแชร์ไปเนี่ยทุกคนทำได้สำเร็จตามพวกเรานะคะ
ขอให้มันเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน
ใช่
เพราะไม่รู้ว่าแบบพูดรู้เรื่องไหมหรือสอนรู้เรื่องไหมอะไรอย่างงี้ถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็แชร์พวกเราในทริคอะไรใหม่ๆให้พวกเรารู้ได้นะคะสำหรับใครที่
ใช่
อยากรู้ทริคอะไรอย่างอื่นอีกวิธีการลงสกินแคร์หรือวิธีการลงผิววิธีการลงปากหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะเดี๋ยวพวกเราจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูนะคะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าอยากให้ทุกคนกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดถูกใจแชร์อะไร
แชร์กดถูกใจกดแชร์สำหรับวันนี้ก็
ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย